สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ รายการเกษียณสำราญแม่โอ๋ค่ะ วันนี้แม่มาคนเดียว ลูกชายเขานึกว่าแม่ดังและแยกวงล้อเล่น เดี๋ยวนี้เขาติดรายการอะไรก็ไม่รู้ สงสัยจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า ดูอาหาร แต่ก่อนไม่เคยสนใจเนาะแต่ก่อนดูแต่บอล
เขาติดรายการอะไร
เดี๋ยวพาไปดู อ่า
อ้าว
ดูอะไรอยู่
ดู MasterChef ตอนพิเศษศึกล้างตาอยู่ครับ
ศึกล้างตา มีแต่กุ้ง
เนี่ยเขาทำเมนูอะไรอยู่กับกุ้งเนี่ยครับกุ้ง ซี พี Pacific เนี่ย
อ๋อ
คือทำอาหารไม่เป็นหรอกแต่ดูไว้บ้างครั้งนี้
สรุปจะลงครัวเอง
ไม่ไม่เราเราดูไว้เวลาเราชี้คนอื่นทำเราจะได้รู้เรื่องบ้างแบบเนี่ยชี้เนี่ยทำเธอทำงี้เธอทำงี้ทำงี้ทำงี้เนี่ย
อ๋อ อยากดูจังเลยวันนั้นน่ะ
เมนูกุ้งเขาอะน่ากินมากเลยนะครับมีแบบเมนูชื่อแปลกๆเมนูอะไรกุ้งสองน้ำเอ้ยสองเนื้อ
ใช้กุ้งเนี่ยแหละแต่ทำสองเมนูไง เดี๋ยวแม่ทำให้กินเนี่ย แต่แม่ทำไม่เหมือนเขานะ แม่ก็ทำสไตล์ของแม่
อ๋อไม่ต้องเหมือนแม่เราก็มา adapt ของเราไงนี่ไงนี่
ใช่
MasterChef นี่ MasterChef
นี่ MasterChef
บ้านเราไม่รู้มีวัตถุดิบพอป่ะครับ
ที่บ้านน่ะแม่มีกุ้ง ซี พี Pacific อยู่แล้ว แม่เพิ่งซื้อมาจากแมคโคร แต่คิดว่าคงไม่พอหรอกโต๊ดพาแม่ออกไปซื้อ
อ๋อ ตกปลาไปซื้ออย่างเดียว
จ่ายเงินด้วยจบ
ได้เราได้กิน
ได้กิน
โอ้สบายไปเลยครับปิดเลย
ปิดทีวีซะ
ปิด MasterChef พา MasterChef ไปซื้อของกันไปตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โลตัสสาขาซีคอนสแควร์คุณแม่บอกคุณแม่มาซื้อของเพิ่ม
เดี๋ยวซื้อผลไม้ก่อนแล้วกัน
ที่บ้าน
เดี๋ยววัตถุดิบแป๊บหนึ่งไหนๆเดินผ่านไม่ต้องย้อน
นี่คือซื้อลองกองไปเกี่ยวข้องกับเมนูที่คุณแม่จะทำในวันนี้ป่ะครับ
มีของคาวแล้วก็ต้องมีของหวาน
อะไรคุณแม่บอกมาซื้อวัตถุดิบจะเราจะมาซื้อกุ้งเพิ่มใช่ไหมครับ
ซื้อนี่ด้วยก็ได้ไม่เสียเที่ยว
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วไปซื้อมะม่วง
มีมะม่วงด้วยเอาไหมครับ
อ๋อซื้อมะม่วงหน่อยเนาะ
ได้คุณแม่พูดภาษาอังกฤษพอได้ไหมครับ
ได้เหรอทำไม
สีเหลือง
Yellow
มะม่วงครับ
mango อ๋อ
อ๋อ มีด
อีโต้
โอ้
ไอ้นี่เปรี้ยวอ่ะไม่ไม่ชอบอยากได้มะม่วงมันไปไปไปซื้อของไปซื้อของไปซื้อของ
ไปแล้วคุณแม่ไปไปไปซื้อไปไปไปซื้อวัตถุดิบดีกว่าคุณแม่ไปซื้อกุ้งที่คุณแม่จะมาซื้อวันนี้กุ้งนี่ไงกุ้งคุณแม่
อ่าเนี่ยกุ้งค่ะพ่อบ้านใจกล้ามาทำท่าเหมือนเลือกเลยอ่ะเอาถุงมาถุงมาถุง
อ่ะ ถ้าเหมือน นี่ไงคุณแม่กุ้ง ซีพี Pacific
เออโอ้สดดีเนาะ
เลือกกุ้งต้องเลือกยังไงคุณแม่ครับ
วิธีเลือกกุ้งเนี่ยลำตัวกุ้งต้องใสติดเปลือกเนื้อแน่นหัวกุ้งติดกับลำตัวครับ
อ๋อ อ๋อนี่ไงติดกันอย่างนี้
อืม แน่นๆอย่างเงี้ยดูแน่นๆเห็นไหมมันสด
อ๋อนี่ไงเขาเขียนไงว่ามั่นใจได้เลยว่ากุ้ง
อืม
ซี พี Pacific สดสะอาดปลอดภัยเพราะส่งตรงจากฟาร์มถึงจุดขายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ๋อนี่เขาทำทำได้ด้วยก็คือส่งมาเลย
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแสดงว่าที่มาลงนี่คือต้องทุกวัน
อืมอืมอืม อ๋อต้องเปลี่ยนทุกวันใช่มันถึงสดไง
ต้องต้องใหม่ทุกวันอ๋อ อย่างนี้เรียกว่ากุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยตามสเปคที่คุณแม่ต้องการไหมครับ
ใช่ กุ้ง ซี พี Pacific เนี่ย สายพันธุ์เขาคัดพิเศษ สดหวานเนื้อแน่น
อืม
เป็นกุ้งที่ได้มาตรฐานตามที่แม่ต้องการ นี่ สดไหมล่ะ ตัวใหญ่ด้วย
ใช่ตัวใหญ่อ่ะ
เนื้อแน่นสด
อ่าแล้วคุณแม่คือเราอะซื้อกลับไปทำเลย
อืม
อ่าถ้าเกิดคนที่เขาอยากจะซื้อไปแล้วเขายังไม่พร้อมที่จะทำวันนี้อ่ะเขาอยากซื้อไปเก็บไว้ครับ
อ๋อเขามีกุ้ง ซี พี Pacific แช่แข็งก็มี
อ๋อมีแบบแช่แข็งด้วย
มีจะหยิบมาทำเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อเนี่ยอยู่ในตู้นั่นไงครับ
ใช่ อันนั้นน่ะง่ายเลย หยิบมาลวกจิ้มง่ายๆ ทำข้าวต้ม
อ๋ออันนั้นเหมาะสำหรับซื้อไปเก็บไว้แล้วก็จะอยากทำเมื่อไหร่ก็ค่อยทำแต่อันนี้สดอันนี้คือทำซื้อวันนี้ทำวันนี้
ใช่ อันนี้อันนี้ทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำเลย มีอะไรถามอีก
ก็ขาดอย่างเดียวเองครับขาดแค่คนทำให้แค่นั้นเอง
อ้าว ก็บอกว่าให้รีบ
นี่มาอะไร
รีบแต่งอะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้กุ้งสดแล้ววัตถุดิบที่มาตามหาในวันนี้นะครับกุ้ง
<laughs> ใช่ครับ
ซี พี Pacific เนี่ยสดหวานเนื้อแน่นด้วยนะครับไปคุณแม่ไปจ่ายตังค์ครับเดี๋ยวก็ได้กลับไปทำอาหารแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในครัวแล้วนะครับพร้อมที่จะทำเมนูของเราในวันนี้นั่นก็คือเมนู
ไปครับ กุ้งสองน้ำ เอ้ย สองเนื้อ
กุ้งสองน้ำกุ้งสองเนื้อของคุณแม่เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงก็เป็นกุ้งนึ่งซีอิ๊วอย่างหนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็กุ้งซอสมะขาม
อืม อ๋อ
นึ่งซีอิ๊วมันก็จะแบบจืดๆ รสชาติจืดๆธรรมดาอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
สำหรับคนที่จืดๆ เรียบๆ ร้อยๆ แต่อันนี้กุ้งมะขาม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หมายถึงใคร
แม่พูดไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ซอสมะขามก็สำหรับคนเปรี้ยว
อ๋อเรื่อยๆโอเคโอเค
เปรี้ยวบ้าง แอบเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ให้มันชีวิตมีรสชาติ
แล้วถ้าคุณแม่เป็นคุณแม่เป็นกุ้งสไตล์ไหนครับเป็นเป็นแบบแบบจืดๆหรือเปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวอ๋อ
แม่ต้องเปรี้ยวสิ อ่าแม่ไม่ชอบจืดชืด
อ๋อโอเค
อันนี้กุ้ง ซี พี Pacific เนี่ย ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะ โตจะลองชิมไหม
ไม่ ไม่จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่มีวัตถุดิบเยอะมากเลยมีแบบทั้งมะขามมีทั้งจะนึ่งกระเทียมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วตามที่ผมดูรายการเนี่ยเขาบอกว่ากุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยสำหรับคนที่ skill ไม่ได้ advance อย่างผมนะก็คือถ้าซื้อมาเนี่ยโตก็แค่แกะแล้วก็ลวกแล้วกินเลยอร่อยแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ จะลองไหมล่ะ นี่ไงสดไหมมันแกะเนื้อ
เนี่ย สด
เนื้อกับหัวเนี่ยเขาต้องติดกันแล้วเด้ง
เอ้ยเล็บเล็บเล็บยาวนี่ทำให้แกะกุ้งง่ายขึ้นมา
นี่ไงใช่ไง
อ๋อ โอเค
อ่า เดี๋ยวจะลวกให้กินเฉยๆก่อน
ฮะ อ๋อที่จะลองลวกให้กินก่อนเลยครับ
เออจะเปิดเตาไหมเปิดไม่เป็น
เปิดได้เป็นนี่
เตาไหนล่ะ
ผิดเตาอ๋อ มุกมุกเป็นมุก อ่า
เตาไม่ต้องกระแทกไปงั้นหรอกโต อันเนี้ยเดี๋ยวเราลวกตัวเดียวไหมหรือสองตัว สองตัวแล้วกัน
ฮะ สองตัวแล้วกันครับ
ถ้ากุ้งสดเนี่ยนะ เราจับเราก็รู้แล้วมันสด
อืม
มันจะเนื้อแน่นแล้วเด้งๆไง
อ๋อใช่ เออเด้ง
แฟนเขาไม่มีเนื้อ
เด้ง
เอาในนี้เลยนะ
นี่คือลวก
นี่คือลวก
อ๋อนี่ง่ายมากเลยนี่แค่ลวกออกมาก็อร่อยแล้วโหนี่ก็
หยิบจานมาครับ
นี่ก็นี่ก็อร่อยแล้วเลยดูรู้เลยว่าเนื้อแน่นอันนี้เนื้อแน่นของจริงเลยคุณแม่ปกติแล้วถ้ากุ้งอ่ะพอเราเข้าไปลวกพอเราลงไปในหม้อเนี่ยครับมันจะหดเหลือนิดเดียวนี่ไม่หดเลยเนี่ยจริงๆแค่นี้จบเลยนะครับจริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วให้ผมลองกินไหมเอานี้ไว้นี่ก่อนสีสวยมากเลยครับจิ้มซีอิ๊วอะครับ
โอ้มันเยอะเยอะ ใช่ ซีอิ๊วซีอิ๊ว
อืมเนื้อแน่นมากสดหวานด้วยกุ้ง ซี พี Pacific เขาดีจริงเราเริ่มทำเลยครับคุณแม่เริ่มจาก
ซอสมะขามนะคะ
เราเริ่มทำกุ้งมะขามก่อนกุ้งมะขามก็ต้องมีซอสมะขามแน่ๆละ
ใช่ มีซอสมะขาม
ผักชี
ผักชีพริกสดหั่นแล้วก็พริกแห้งแล้วก็หอมกระเทียม
กระเทียมเจียว และฝั่งนี้คือกุ้งกระเทียมก็ต้องมีแน่นอนมีกระเทียม
กุ้งนึ่งกระเทียมก็ต้องมีกระเทียมนะคะมีซีอิ๊วขาวมีน้ำมันงา
กุ้งนึ่งกระเทียม ผักชีไหมครับ
ไม่ใช่ต้องใส่ต้นหอม
อ๋อต้มหอมครับ
เออแล้วก็ใส่พริกใส่น้ำมันงาอะไรพวกเนี้ย
ให้ทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวแม่ขอหมักไอ้นี่ก่อนได้ไหม
อ๋อกุ้งต้องหมักด้วยครับ
ต้องหมักหมักเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแม่ไปทำกุ้งมะขาม ใส่น้ำมันก่อนนะน้ำมัน น้ำตาลนิดนึงนะ ซีอิ๊วนิดนึงเสร็จใส่น้ำมันงา ใส่ให้มันหอมอ่ะ แล้วก็ใส่
กระเทียม
กระเทียม
ตอนนี้เราก็ไปหมักเอาละ
แค่เนี้ย
ระหว่างนี้เราหมักนี่เราก็ทำอีกเมนูหนึ่ง
ใช่หมักไว้แค่เนี้ย
นี่ใส่อะไรครับ
ทอดกุ้งอ่ะ
นี่คือมีอะไรที่สามารถช่วยได้ไหมครับหรือว่าไม่ไม่ช่วยดีกว่า
ยืนเฉยๆดีกว่า
โอ้ โห เนื้อแน่นจริงๆเลยทอดกุ้งนะครับเราต้องทอดกุ้งจนสีมันต้องประมาณไหนครับ
ฮะ สีให้สีเขาสวยสีให้เสมอกันน่ะ
ตัวช่วยเขย่ากระทะให้ป่ะ
อย่ากลัวกุ้งกระเด็น
ไม่กระเด็นหรอกระดับนี้แล้ว
กุ้งจะเละหมด
แค่นี้ก็น่ากินแล้วแค่นี้นะข้าวร้อนๆแค่นี้ราดข้าวก็อร่อยแล้ว
อันเนี้ยเกือบเสร็จแล้วค่ะ
นี่คือใส่อะไรครับ
แม่ใส่ซอสเลย
ซอสมะขามเหรอครับ
ซอสมะขาม ใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริกแห้ง
อุ้ย มามาเดี๋ยวเดี๋ยวโจยกันเอง
แม่เองแม่ เขย่าเขย่าเขย่า อย่าไปจิ้มจิ้มสิคอหักหมดพอพอพอแล้ว
กุ้งเนื้อแรกเสร็จแล้วนะครับ กุ้งซอสมะขาม
ยังไม่ได้ชิมเลยเป็นไงไม่รู้
ตอนนี้นะครับเมนูยังไม่เสร็จเพราะว่ายังขาดหนึ่งอย่างอันนี้มีหนึ่งเนื้อละเนื้อที่สองก็คือกุ้ง
กุ้งนึ่งกระเทียม
กุ้งนึ่งกระเทียมนั่นเองซึ่งเราต้องเอานี้ไปวางอยู่ในหม้อใช่ไหมครับ
ซีอิ๊ว ใช่ครับต้องนึ่ง
ต้องนึ่งนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบห้านาที
ให้เอาเข้าไปใน
แม่ทำเองนี่นะ น้ำ เข้าไปเลย
อีกสิบห้านาทีครับกลับมาดูว่าน่าทานขนาดไหนครับ
เดี๋ยวรอดู
ตอนนี้นะครับครบสิบห้านาทีแล้วนะครับเรามาเปิดหม้อดูไหมครับว่าสีเป็นยังไงบ้าง สีแดงๆอย่างนี้คือใช่คุณแม่ใส่อะไรครับ
ใส่
พริก
ต้นหอมกับพริกซอยเอิบนี่ ดูดีไหมคะหน้าตาดีไหม
ดูดีเลยพูดถึงแม่ไม่ได้พูดถึงนี่อันนี้ก็ดูดีแต่คุณแม่ดูดีกว่าตอนนี้ได้ครบอีกหนึ่งเนื้อแล้วครับมีครบทั้งกุ้งนึ่งกระเทียมและกุ้งซอสมะขาม เดี๋ยวเราจัดจานสวยๆแล้วเราไปรอชิมข้างนอกกันครับ
โอเคเดี๋ยวแม่จัดให้
MasterChef เสร็จแล้วครับ กุ้งสองน้ำเอ้ย กุ้งสองเนื้อ นี่คือกุ้งอะไร
กุ้งนึ่งซีอิ๊วกระเทียม
นี่คือกุ้ง
กุ้งซอสมะขาม
ฝีมือ MasterChef นั่นเองนะครับ ชิมสองอันเลย อืมเป็นไงครับทำภาพ
เนื้อนั่นเนี่ยหวาน
เหมือนเราไปอยู่ที่ภัตตาคารอาหารจีนดีๆอะครับ เขาก็จะทำซอสอย่างเงี้ยอืมใช่เลย
ธรรมดานะมันก็ต้องปลื้มใจเนาะ
อืมเรามาลองชิมอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ก็คือกุ้งซอสมะขามนั่นเอง เป็นไงครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับเมนูฝีมือ MasterChef ของคุณแม่เองในวันนี้ครับเอาตกก่อนเลยอย่างแรกคือประทับใจอย่างแรกแน่นอนว่าต้องประทับใจฝีมือแม่แล้วอันนี้พูดแหมมองหน้าเหมือนกันไม่เชื่อแล้วพูด
มองตาแม่ก่อน
จริงๆพูดจริงๆโอ้โหนี่ตาแบบจริงใจมากเลยนะตาจริงใจมาก
แต่มาไม่ค่อยจริงใจเลยตา
ตาจริงใจมากฝีมือคุณแม่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องกลับมาตายฝีมือแม่ตลอดกินข้าวไหนก็ไม่เหมือนกับฝีมือแม่ทำเราโตมากับรสชาตินี้โอ้ยจริงๆแล้วอย่างที่สองนะครับที่ผมบอกเลยว่าประทับใจมากก็คือประทับใจวัตถุดิบใช่ไหมคุณแม่กุ้งสด
อุ้ยหมด
ซี พี Pacific เนี่ยบอกเลยว่าแบบของเขาดีจริงๆวัตถุดิบดีเนื้อสดแน่นหวาน
ใช่ใช่
ตัวโตมีคุณภาพด้วยหาซื้อก็ไม่ยาก
ใช่ครับถ้าปกติเนี่ยแม่ไปจ่ายตลาดซื้อของเองใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วถ้าสมมติโตอยากกินเนี่ย
อืม
โตเห็นโลโก้ ซี พี Pacific โตซื้อมาเลยแม่มั่นใจว่าอร่อยแล้วทำให้กิน
อันนี้อร่อยมากเลย นี่นะครับวันนี้นะครับสำหรับแฟนๆชาวเกษตรสำราญแม่โอไม่หวงสูตรนะครับคุณสามารถเอาไปทำได้เลยนะครับที่เราดูนะไม่ว่าจะเป็นกุ้งนึ่งกระเทียมหรือว่าจะเป็นกุ้งซอสมะขามนะครับแต่ถ้าเกิดเขาทำเองแบบมีมีเมนูเขาอะ
ก็ส่งมาแม่ชอบ
เออ
แบ่งกันแชร์กัน
แชร์เมนูกันเขียนเขียนคอมเมนต์มาข้างล่างว่าบ้านคุณทำเป็นเมนูนี้แล้วมันอร่อยฮะเราได้พากันทำบ้างแม่โอตามอ่านทุกคอมเมนต์ผมบอกเลย
จะได้หัดทำถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ